นี่ค่ะ ผัดกะเพราใส่เห็ด ใส่ตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่พริกแกงค่ะเสร็จแล้วก็เอาไก่หรือหมูลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะนี่เห็ดนางฟ้าค่ะลงไปเลยเห็ดนางฟ้าลงไป ผัดกะเพราเห็ด พอเห็ดสุกพอเห็ดยุบๆก็เติมด้วยใบกะเพรา พริกแกงจะ หยาบๆหน่อยนึงไม่ต้องละเอียดมาก ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยใบกะเพราเลย โอเค กะเพราก็เป็นกะเพราแดงมันจะหอมมาก ผัดเห็ด ผัดกะเพราเห็ด นางฟ้าค่ะ ค่ะ น่ากินมากหอมมาก